ท่องตำนานไปกับอริชัย ตอน แม่ทัพธรรมแห่งสุพรรณบุรี อี พี สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จากคลิปที่แล้ว เมื่อเซียนสูได้เห็นงูเห่าตัวทั้งยาวและใหญ่ดำมาเมื่อมเลื้อยเข้ามา จึงรีบหยิบไม้หมายที่จะพิฆาตงูเห่าตัวนั้น หลวงปู่เชยพูดคำเดียวว่าฮือ เหมือนดังหลวงปู่เชยได้ล่วงรู้ถึงการมาของอสรพิษตัวนั้น ทำให้เซียนสูถึงกับต้องวางไม้ เรามารับฟังหลวงพ่อธาดาเล่าเรื่องราวในวันนั้นกันต่อเลยครับ
งูเห่ายาวยาวเป็นวาวาเลย ตัวใหญ่ดำ ท่านก็ภาวนาที่นั่นมันก็เลื้อยเข้ามา เซียนสู่ก็คว้าไม้จะตี
อืม
ปู่เชยบอกอืม มันหิวน้ำมันจะมากินมันจะมากินน้ำท่านก็เลยเอาเอามือ ยกกาน้ำแล้วอีกมือก็เทเทใส่ใส่มือท่านนะมันก็กินน้ำในมือท่านนั่นแหละพอเสร็จแล้วมันก็ไปต่อหน้าต่อตาเซียนสู่เลยท่านท่านมีปฏิสัมภิทาญาณท่านท่านรู้ไอ้เรื่องเจโตปริยญาณอะไรพวกนี้ท่านรู้ท่านบอกมันมันหิวน้ำมันจะมากินน้ำก็เลยเอา น้ำเทใส่ฝ่ามือให้มันกินกินแล้วมันก็ไป แล้วก็บางทีก็ไอ้ทางฟากฟากเขาทางนู้นอ่ะมันมีเป็นหนองเป็นแอ่งอยู่นะ
ที่ที่ไหนฮะ
ที่ที่เขาปักแรดนะ
อ๋อ
มันเป็นทิวทิวเดียวไปรวมกับทิวนู่นเลยถึงเขาเขียวเลยนะ
อืม
ทิวเขาเนี่ยมันติดต่อเนื่องกันไปเลยแต่ท่านกุฏิท่านก็อยู่ทางครึ่งครึ่งลูกเขาน่ะพวกนกพวกอะไรต่ออะไรสารพัดมัน เยอะแล้วบางทีท่านก็บอกเออท่านก็บ่นบ่นบ่นเซียนสู่ก็อยู่ด้วยมั้งอืมอีกตัวเมียนี่ ปากจัดจิบหายว่างั้นท่านว่าท่านได้ยินเสียงไอ้นกกระยางไง มันไอ้ตัวผู้น่ะมันมันคาบปูไว้แล้วแหละ แต่ตัวเมียมันอยากกินไงเพราะเพราะไอ้ ไอ้ผัวคำผัวไม่ให้มันก็เลยด่า ท่านบอกตัวเมียปากจัดจิบหายว่าไง
<laughs>
เซียนสู่ก็เลยเอ๊ะท่านว่าอะไรก็เลย ปีนขึ้นไปโม่ไปดูอ๋อ นกกระยางนี่เอง มันเป็นกลุ่มๆแล้วไอ้สองตัวผัวเมียนี่เองนี่มี ปากเสียงกันอย่างนั้น ท่านปู่เชยก็เลยพูดอย่างนั้น เหมือนเหมือนปู่สวงเรานี่แหละเหมือนกัน
แล้วอย่างเออหลวงปู่สังวาลนี่เห็นบอกว่าท่าน ดูแม่นอะไรบอกอะไรท่านรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ปู่สังวาลเนี่ยท่านรู้ท่านบอกไว้หลายอย่างที่บอกที่ได้ยินเลยนะท่านก็บอกว่าเนี่ยต่อไปนะแผ่นดินจะไหวบ่อยแล้วก็ ลมจะแรงแล้วก็ฝนฟ้าเวลามาเนี่ยมันจะขนองขนองเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างอะไรทำนองนี้ท่านบอกแต่ก็เรื่องน้ำเนี่ยท่านไปท่านพูดกับหลวงพ่อเนี่ยนิดหน่อยท่านพูดบอกว่า น้ำเยอะเราก็บอกว่าอ้าวปู่แล้วมันจะถึงเราเลยไหมเนี่ยท่านก็บอกว่ามันผ่านผ่านท่านไป ก็แสดงว่าถ้าอยู่อยู่กับท่านตรงเนี้ยมันก็จะปลอดภัยหน่อย แต่เมื่อไม่เมื่อเร็วๆนี้หลานหลานเจนสูน่ะคุณคุณอ๋อที่ออก YouTube เหมือนกันนะอ๋อซียูอ่ะเขาก็เล่าถึงเรื่อง เรื่องน้ำ
ครับ
น้ำนี่มาแน่ จากฝั่งทะเลประมาณสักสามสิบกิโลโดนหมดอ่ะแต่คุณอ๋อเนี่ย เป็นหลานเจนสูเนี่ยแกก็บอกว่าแต่มนุษย์ก็เทคโนโลยีเร็วก็เลยเลยพออยู่ได้เพราะเขาจะใช้เทคโนโลยีเขาเนี่ยปรับป้องกันน้ำอย่างว่างั้น
อืม
ส่วนหลวงปู่สังวาลนี่ท่านพ้นไปแล้วไม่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 มีไม่มาอีกแล้วล่ะ
หลวงปู่
สังขารก็ ฮะ
หลวงปู่สังวาลกับเออหลวงปู่ละไมนี่หลวงปู่ละไมนี่ก่อนใช่ไหมฮะ
หลวงปู่ละไมนี่ท่านก่อนตอนที่หลวงปู่สังวาลเนี่ย ดับขันไปแล้วแล้วก็เลยหลวงพ่อก็ ก็อยู่วัดทุ่งต่อมาประมาณสัก ห้าพรรษา
ครับ
ก็มาพิจารณาดูเอ๊ะเราก็ ไม่มีครูบาอาจารย์ วันหนึ่ง คุณไตรเทพไกรงูตอนนั้นอยู่คมชัดลึกอ่ะ เขาก็เอาประวัติหลวงปู่ละไมไปลงหน้าหนึ่งเลยของคมชัดลึก หลวงพ่อก็ไปอ่านเจอพอดี เอ๊ะเดี๋ยวไปหาปู่ละไมดีกว่า ในในนั้นนะเขาเขียนว่าหลวงปู่ละไมอายุร้อยร้อยเท่าไหร่นะร้อยกว่านี่แหละ
อืม แต่หน้าไม่ไม่ถึงหน้าไม่ได้
ไม่ถึงอ่ะเพราะว่าท่าน
อืม
มา แบบเดียวกับหลวงปู่สวง แล้วหลวงปู่ละไมกับหลวงปู่สวงนี่ท่านคุ้นเคยคุ้นเคยกัน คุ้นเคยกันอ่าคุ้นเคยกันเพราะที่เคยเล่าให้หลีชัยฟังว่าวันหนึ่งที่หลวงพ่อไปหาหลวงปู่ละไมแล้วหลวงปู่ละไมบอกว่า งูใหญ่มันขึ้น จากบ่อน้ำเนี่ยแล้วเราก็เลยถามว่าพระปู่ทำไงปืนยิง ออกไหมปู่ไม่ออก และอีกกระบอกนะอีกกระบอกก็ไม่ออก
อืม ครับหลวงปู่ละไมนี่พกปืนด้วยเหรอฮะ
สองกระบอก
เหรอ
สามสามห้าเจ็ดกับสามแปด หลวงพ่อเป็นคนซื้อลูกถวาย
<laughs>
<laughs> ก็ท่านให้ตังค์อะท่านมาท่านเวลาไปทีท่านให้มาเนี่ยท่านโยนให้ แสนนึงเลยนะทีละแสนเลยนะ
โห
เออแสนหนึ่งสี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
แสนหนึ่งนี่แสนหนึ่งเรื่องเรื่องเล็กเลยเรื่องปกติไอ้เราก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าก็มาสร้างกุฏิที่นี่หลังแล้วตอนนั้นก็ล้านกว่า สร้างถวายท่านก็เงินท่านนั่นแหละ
สร้างที่วัดทุ่งนี่เหรอฮะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปเด็กชายมาก็เจอมาเจอเนี่ย
อืม
ท่านก็ให้รูปมาสองบานหลวงพ่อก็เลยติดไว้อันนี้เป็นกุฏิอนุสรณ์ว่าเป็นกุฏิหลวงปู่ละไม เวลาสร้างเสร็จแล้วหลวงพ่อก็เอาลูกกุญแจถวายใส่มือท่านไปบอกปู่ถวายถวายกุฏิหลังนี่
ม
ท่านก็บอกบอกไอ้ไอ้โทน หมูป่าท่านอ่ะเขาเขาเขาเอามาถวายหมูป่า
เออ
ชื่อชื่อไอ้โทน ท่านก็บอกไอ้โทนว่าโทน เรามีกุฏิอยู่แล้วเดี๋ยววันหลังมาอยู่กุฏิแล้ว
อืมอ่ะแล้วท่านท่านพาไปด้วยเหรอไปไหนมาไหน
พาไปด้วย แล้วปู่ก็รู้รู้รู้มันรู้รู้วาระจิตของสัตว์ด้วยรู้หมด ปู่บอกไอ้โทนมันอยู่มาที่สวนป่าสมุนไพรมันอยู่มาตั้งเจ็ดร้อยปีแล้วนั่นท่านว่า
เออ
เกิดเกิดตายตายมาอยู่นั่นเจ็ดร้อยปีแล้วพูดธรรมดาพูดเฉยๆ เหมือนเหมือนเรา คนมีหูตาดีเหมือนกันพูดธรรมดาธรรมดาไม่ไม่ได้อะไร ไม่ไม่อัศจรรย์อะไรอย่างนั้นพูดธรรมดาปู่ละไมท่านก็ท่านก็คงจะไม่มานั่นแหละเรามองดูแล้ว
อืมแล้วอย่างหลวงปู่ตอนหลวงปู่ละไมท่านหุงประหลอดอะไรหลวงพ่อนี่เคยเจอเคยเห็นไหม
เจอเจอเจอเห็นแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในพิธีหรอกแต่เรา เราเป็นคนเป็นคนที่คอยดูท่านจะเอาประหลอด <coughs> ประหลอดที่ท่านท่านมีของท่านนั่นแหละไม่รู้ว่าท่านเอาประหลอดที่ที่เราใช้กันทุกวันนี้หรือไปเอาประหลอดป่ามาก็ไม่ทราบ แล้วแล้วท่านจะฆ่าฆ่าฤทธิ์ประหลอดก็จะให้มันกินพวกนี้พวก เงินทองอะไรทองแดงอะไร มันมีนวนวโลหะนี่แหละ ก็จะไปแช่รวมกันกับประหลอดให้มันกินให้อิ่มแล้วก็จึงจะเอาประหลอดไป ไปไปหุงหุงแล้วจนกระทั่งมันเป็นก้อนแต่ว่าตอนที่ท่านท่านเอาประหลอดไปให้ พวกไอ้มันมันกินในพวกโลหะต่างๆนะนั่นเราเห็นอยู่ท่านแช่น้ำหนักขวดลิโพเนี่ยมันไม่ไม่ได้เต็มขวดนะประมาณสักครึ่งครึ่งขวดเนี่ย สองโลอ่ะ
อุ้ย
<laughs> เรายกจะไม่ขึ้นเลยอ่ะ มือเราหยิบจกขึ้นมาจะไม่ขึ้นเลยท่านหยิบสบายสบายเลยครึ่งครึ่งขวดลิโพนะสองโลนะ เราก็ไปแกะบล็อกให้ท่าน แต่ก็ไม่ค่อยไม่ถูกใจท่านหรอกเออไม่ถูกใจท่านท่านจะให้แกะเป็นตัว
เออ เออ
ตัวที่เป็นสิบสองราศี ทีนี้ไอ้คนแกะบล็อกเนี่ยมันบอกว่าหลวงพ่อแกะไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าจะเป็นตัวเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับว่ามันต้องมี มีประกบกันใช่ไหม ก็เลยหลวงพ่อก็เลยถามว่าแล้วจะทำไงได้ล่ะเราก็ถามไอ้ไอ้ ไอ้ลานที่มันอยู่ทางเสาชิงช้าบอก แล้วเราจะทำไงถ้าเราแกะเป็นตัวสัตว์ไม่ได้ก็ ก็มันมีสิบสองราศีนี่มีชวดฉลูขานเถาะอย่างนั้นน่ะก็เลยบอกแกะเป็นเป็นเหรียญแต่เหรียญเนี่ยทีทีแรกเราก็ว่ามันมันได้หน้าเดียวท่านท่านไม่ไม่เอาท่านบอกว่าให้มันครบครบตัวเราก็เลยกลับไปบอกว่าเอางี้ แกะเป็นสองสองข้างเลยแล้วก็เอามาประกบกันเป็นตัวเลยก็เลยไปเสนอท่านท่านก็ตกตกลง เราก็บอกว่าปู่ที่จะให้เขาแกะเป็นตัวสัตว์แล้วก็เราจะมาประกบให้เป็นตัวสัตว์เนี่ย มันมันก็ทำไม่ได้ ก็หมดค่าบล็อกไปประมาณเกือบเกือบแสนแสนนึงนะ
โอ้โห
ตอนนั้นนะสอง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 ฝาเนี่ยประมาณแสน
อืม
แต่ท่านก็เอาตังตังให้ค่าบล็อกให้ให้เลย
แล้วท่านใครใครถวายท่านเยอะๆเนี่ย
มีพวก ลูกศิษย์ที่เป็นเศรษฐีมีมีเยอะเหมือนกันอย่างมีคนหนึ่งซึ่งเราเรียกอาจารย์หม่อมอาจารย์หม่อม อยู่ทางหางดง เป็นตำหนักเลยนั้นท่านท่านเคยเล่าให้ฟังตอนนั้นท่านมีมีพวก หินที่เป็นอัญมณีนะ แล้วท่านอยากจะไปเจียไอ้พวกนี้ก็เอาโทรศัพท์ให้ท่านท่านก็โทรไป ท่านบอกหม่อมเอา ให้หลวงปู่ สักสองกิโลท่านพูดพูดถึงเรื่องแบงค์นะ
แบงค์เหรอ
เออแบงค์เออเอาเอาสองสองกิโลก็คือสองล้านอืมทีนี้ อาจารย์หม่อมก็บอกว่าอ้าวปู่ไปทำอะไรนะกูจะเอาไปเจีย ผอยอาจารย์หม่อมก็ส่งมาให้สองล้าน ท่านพูดง่ายหลวงพ่อก็เคยได้เข้าไปไปนอนที่ตำหนักของอาจารย์หม่อมอยู่คืนตอนนั้นงาน
อืม
งานอะไรของอาจารย์หม่อมก็นี่แหละหรือเขาจะนิมนต์ หลวงปู่ไปปงปงผมที่ตำหนักเขานั่นแหละเขาก็เก็บเอาไอ้เส้นเกศาท่านนั่นเลยไปไปกันปู่ชวนไป โอ้ตำหนักใหญ่โตงาน พิธีในวังนะอาจารย์หม่อมก็เป็นเจ้าพิธีอยู่นะในวัง คราวหนึ่งที่ที่หลวงพ่อไปพักนั่นนะ เช้ามาก็เจอหน้าเดินสวนกันไปก็อาจารย์หม่อมบอกเออ ไปอีสานคราวนี้หมดไปสามร้อยล้าน โอ้โหแล้วบอกอ้าวอาจารย์หม่อมไปไปทำอะไรล่ะทำ วัตถุมงคล ร่วมกันก็พระองค์ท่านว่างั้น นั่นนะสามร้อยหมดไปสามร้อยล้านแต่ฝีมือการทำวัตถุมงคลของอาจารย์หม่อมก็ประณีตแล้วก็หลวงปู่ให้หลวงพ่อมาองค์ไงท่านบอกท่านเห็นท่านเห็นหลวงพ่อเดินจงกรมอยู่ที่ ที่ทางทางกุฏิท่านไง
อืมหลวงปู่ละไมเหรอฮะ
เพราะเพราะปู่ละไมอ่ะปู่ละไมไม่ได้ท่านท่านเป็นท่านเป็นอาจารย์ภาวนามาจนพ้นไปแล้วท่านเห็นเห็นเราเดินพอเห็นกิริยาเราเดินท่านก็รู้แล้วแล้วท่านก็ยื่นยื่นให้องค์อืมนี่ปู่อะไรเนี่ยมันก็ดูสิท่านว่าเราก็เลยดูเอ๊ะพวกปู่นี่มันคล้ายๆเหมือนพวกอสูรนะงั้นท่านก็ไม่ว่าท่านบอกว่าเราตั้งให้ระยะประมาณนี้นะเราก็เพ่งดูแต่จะมีสามตาไง รูปรูปปั้นนั้นนะจะมีสามตา
เขามันใหญ่เหรอฮะ
ประมาณไม่ใหญ่เท่านิ้วโป้งแล้วแต่บอกให้ตั้งตั้งแล้วก็เพ่งดูให้ภาวนาเพ่งพอได้ แล้วเนี่ยจะเห็นไปเก้าพันโยชน์ท่านว่าก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เพ่งแล้วเพราะว่าเราเรียนกรรมฐานจากหลวงปู่สังวาลแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเราได้กรรมฐานแล้วมันมันไม่แค่เก้าพันโยชน์ทั้งในโลกนี้มันก็เห็นหมดอะ
อืม
<laughs> หมดเลย
อืม
มันก็เหมือนเหมือนที่หลวงปู่สวงเห็นแหละเหมือนกันเออเหมือนกันเพราะเราเราเรารู้จากปู่สังวาลไปแล้วเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่เอาอย่างที่ท่านว่าหรอก เราแค่อานาปานสติตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้วก็หลวงปู่สังวาลท่านปฏิบัติได้แล้วเราก็รู้แล้วมันก็เห็นทั้งโลกแล้วแหละไม่ว่าโลกนี้โลกหน้ามันเห็นหมดทิพจักขุคนตาดีมันก็ยังไงมันก็เห็น ทีนี้ก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละเรามันยังไม่ไม่ได้มันก็คือไม่ไม่ได้
แล้วหลวงปู่ละไมนี่มาที่วัดทุ่งบ่อยไหมครับ
พอหลวงปู่ละไมมาแล้วก็กลับมามาตอน
ครับ
ตอนที่หลวงพ่อบอกว่าปู่เดี๋ยวจะ หล่อรูปปู่ไว้สักองค์นะ เวลาหลวงปู่ไม่อยู่แล้วจะได้มีรูปรูปปู่ไว้ตอนนั้นหล่อไว้ประมาณประมาณแสนหนึ่งได้ไหมถ้าองค์จริง
อ่าแล้วคิดว่าเหมือนมา
เหมือนเพราะหลวงพ่อไปถ่ายรูปเองตอนนั้นเป็นกล้องฟิล์มแล้วแต่หลวงปู่ไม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 ่ตั้งท่าตั้งทางแล้วท่านก็ห่มผ้าแล้วก็ท่านก็ พาดพาดแล้วก็เราก็ว่างของเราเลยนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วชี้ยังชี้ไปในพื้นดินเลย ท่านเพียงแต่ท่านบอกแล้วสั่งไว้ประจำโลกระหว่างกัน เออท่านว่าแค่นั้นแหละ
แล้วของหลวงพ่อสังวาลนี่ก็ได้ทำพวกวัตถุมงคลไหมฮะ
ปู่สังวาลทำเนื้อดินเป็นเรือเป็น พระพุทโธหลัง้เรือทำเนื้อดิน
โอ อืม
เออเรือท่าน
ผูกพันกับเรือนะ
ท่านท่านไปได้นิมิตที่ป่าช้าไงเรือเรือลำเนี้ยมันมันวิ่งอยู่บนบกได้วิ่งบนบกได้ท่านบอกมันวิ่งบนแห้งได้ท่านก็มาพิจารณาดูว่าไอ้การภาวนาเขาเนี้ยมันต้องสำเร็จท่านคิดอย่างนั้นแล้วก็ได้ด้านท่านก็สำเร็จจริง
อืม หลวงพ่อรู้ได้ไงว่าท่านสำเร็จ
ๆก็เวลาเราไปคุยกับท่านแล้วก็เท่าที่เราได้ ศึกษาอะไรก็ ตรงกันตรงกันหมดทุกอย่างอย่างว่าคำคำพูดคำอธิบายของหลวงปู่มั่นก็หลวงตามันก็เหมือนเหมือนกัน เออเราคิดว่าท่านท่านได้เพราะอย่างว่าหลวงปู่มั่นตอนที่น่าจะเป็นลูกศิษย์นะเป็นพวก ปู่บัวพวกอะไรที่เขาถ่ายทอดมาจากคำคำเทศนาของปู่มั่นตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อ่ะมันมันพูดพูดตรงกับที่ท่านพูดอ่ะพูดตรงกัน
แล้วตอนที่หลวงปู่ละไมละสังขารหลวงพ่อไปไหม
ตอนที่ละสังขารแล้วก็ไปไป
ละแล้วถึงไป
อ่าละแล้วถึงไปไปวันนั้นท่านก็ยังเหมือนก็ยังเตรียมเตรียมตัวที่จะไปอยู่เตรียมตัวเลยก็
ก่อนที่ท่านจะละเหรอฮะ
เออนั่นแหละท่านก็ไม่ได้ฉันข้าวเหมือนกับหลวงปู่สวงนี่แหละไม่ได้ฉันข้าวถึงเก้าวันแล้วมั้งไม่ฉันเลยแต่เรามาสังเกตดูว่ามันน่าจะท่านจะท่านอยู่นะท่านยังอยู่ได้แต่ว่าไอ้ไอ้คนที่อยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันทำมันมันไม่ไม่ตามใจท่านอ่ะมันก็เลยท่านก็เลยไม่อยากอยู่ ลักษณะนั้น
หมายถึงอะไรที่ไม่ตามใจท่านนะฮะ
ก็ท่านต้องการอย่างนี้มันก็จะขัดอย่างงู้นเลยท่านก็ไม่อยากไม่อยากอยู่เพราะว่าเราไป หาหลวงปู่ทองดีหลวงปู่ทองดีก็ท่านก็บอกว่าอืมท่านคิดว่าหลวงปู่ละไมอายุเท่าไหร่เราก็ลองลองลองแย่ๆท่านก็ เห็นเขาว่าร้อยกว่านะปู่เฮ้ยอยู่มาสามร้อยกว่าแล้ว
เมื่อหลวงพ่อธาดา แกล้งลองถามหลวงปู่ทองดีถึงเรื่องอายุของหลวงปู่ละไมว่า ท่านน่าจะมีอายุประมาณร้อยกว่าปี หลวงปู่ทองดี สวนกลับทันทีเลยว่าโอ้ย สามร้อยกว่าปีโน่น ในคลิปหน้า เราจะพาท่านไปตามรอยประวัติของหลวงปู่ละไม และหลวงพ่อธาดาสมจิตโต เจ้าอาวาสวัดทุ่งสมัคคีธรรม จะมาเล่าถึงความเป็นมา และวิธีการทำประหลอดของหลวงปู่ละไม อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ